โอเคมาครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะมาเป็น list deck profile ของภาค D Standard นะ คราวนี้จะเป็น deck คาวเดียก็เป็น deck ที่ ยังไม่เคยจัดเลยพูดตรงๆเพราะว่า deck เขียว ติดใจช่วงนั้นเฟกเบิร์กครับ แล้วก็อ่ะด้วยความว่าคาเดียกลับมาติดแชมป์แล้วแล้วก็แบบอ่ะติด top บ่อยๆเนาะ แล้วก็เออจะเอามาคนถึงเวลาแล้วในการแบบโชว์ list deck ว่าคาวเดียเป็นยังไงบ้างสำหรับเพนนี้แล้วถึงได้ดาบโคโตมาแล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่งผมต้องการดาบโคโต ให้มันมันเก่งมากนะการที่มีออเดอร์ติดชื่อสองใบอ่ะอืมเพราะว่าคาเดียบวกห้าพันตามออเดอร์ทุกๆสองใบเนาะที่อยู่ในหลุมกับ bind zone นั่นเองก็ไม่ได้เย่ครับสำหรับออเดอร์คาบุโตะก็เลยว่าอ่ะมาดูกันว่าหลังจากเติมโคโตะแล้วแล้วก็ list deck ที่ว่าเออผ่านจากการดูจาก list แชมป์หรือว่า list top แต่ละร้านเป็นไงบ้างก็มาชมแล้วก็มาจัดในรูปแบบของผมเนาะอ่ะมาชม list deck พร้อมกันเลยครับผม อ่ะมาพูดถึงไลน์ๆก่อนเนาะพอถึงพูดถึงภาคนี้นั่นเองอ่ะก็นี่นะครับไลน์ๆตามนี้เลยศูนย์หนึ่งสองสามครับตัวเริ่มศูนย์ถึงสองเนาะผมอ่ะเดี๋ยวมาสับกันดี <laughs> อยู่นี่อ่ะก็คือจะใช้เป็นคล้ายๆของฝั่งโซก้าเนาะอ่ะเป็นสาย อ่าภาษาเวทมาก่อนเนาะอ่าแต่ก็เป็นหลักเป็นสามัญซะแล้ว <laughs> เพราะว่าสีเขียวมันเล่นออเดอร์มันใส่ออเดอร์อยู่แล้วครับก็เลยเป็นสามัญที่ดีไว้อ่ะลายๆนี้ ก็ตัวเริ่มครับตัวเริ่มอะไรก็ได้ครับผมติดเป็นตัวเริ่มผู้กัดกินความฝันเองเมื่อถูกได้รับอ่าเริ่มหลังจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็โซตัวแห่งความคิดแค้นครับโซตัวแห่งความคิดแค้นก็มี skill soul blast หนึ่งจั่วการ์ดสองใบจากนั้นเลือกทิ้งการ์ดออเดอร์หนึ่งใบบนมือคุณถ้าทิ้งไม่ได้คุณก็ทิ้งสองใบอ่าสองใบแทนเนาะอะไรก็ได้สองใบนี้ อ่าแล้วก็มีเทคที่บอกว่าใน turn นี้ถ้าเห็นเล่นออเดอร์บวกสองพันเนาะจูบนช่อง rear guard แล้วก็เทคตัวนี้ครับอ่าน้องเชียร์นะมังกรกระดูกน้ำตาทมิน skill เมื่อลงช่อง van ครับเลือก normal unit บังคับว่า normal นะครับอ่าจำไอเนี้ยทิ้ง order unit อะไรก็ได้ครับขอเป็น order ไว้ก่อนอันเนี้ย normal unit ครับแล้วก็จากนั้น นำการ์ดนั้นกลับขึ้นมือเองก็แปลว่าคุณจะไม่เสียมือเลยเว้ยก็คือคุณได้จดสองแล้วคุณได้มือคืนมาอีกออเดอร์คุ้มครับสำหรับรายนี้แล้วก็ถ้าคุณทำการเล่นออเดอร์ turn นี้บวกห้าพันเองของผมเป็น skill ช่อง rear guard ครับแล้วก็เนี่ยนะครับตัวหลักของเราอย่างคาเดียคาเดียก็มีสอง skill skill บนอ่า retire rear guard ของคุณสามใบครับจากนั้นจบ turn อ่าอยู่ plains token คุณได้รับพาร์ตี้บวกห้าพันแล้วก็อยู่นี้ได้รับ drive บวกหนึ่งได้เองผมก็ไม่แย่เนาะอันนี้ขออนุญาตแสงมันสะท้อนเหลือเกินครับอ่าเดี๋ยวสเก็บนิดนึง อ่าแล้วก็มีเทคล่างครับ bind อ๋อไม่ไม่สาม skill นี่พุ่งเห็นตัวตัวครับอ่ะมีอีกสองเอ่ออีก skill สองเนาะ bind token ของเราไม่ใช่ bind token ดิ bind การ์ดออเดอร์จาก drop zone ของเราขออนุญาตเบอร์นิดหนึ่งครับ จาก drop zone คุณหนึ่งใบเนาะ bind มันไปปุ๊บแล้วก็ call plains token สองใบนั่นเองครับผมแล้วก็มี skill ช่องอากาศครับเมื่อนี้โจมตีครับ soul blast หนึ่งใบเลือก plains token ของคุณหนึ่งใบครับ stand อยู่นั้นแล้วก็ อยู่นั้นได้รับพอตีบวกห้าพันแต่จำนวนการ์ดออเดอร์ของเราที่มีชื่อการ์ดแตกต่างกันทุกๆสองใบใน drop zone และใบส่งคุณตัวเองจะจบ turn เนาะก็ ลุกมาแล้วได้ปัดเผาด้วยก็ไม่ได้ผมเป็น deck สี่ wave ให้ห้าหกสาขาเดียคือเป็น deck ที่มีสามได้ แล้วปัด wave ได้ด้วยไม่แย่ผมสำหรับคาเดียอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของมันเนาะ อ่ะต่อมาครับคาวเดียเดี๋ยวนะทำไมคาเดียผมมันเหลือสองวะผมขออนุญาตหาเฮ้ยอ๋อ ครับมาต่อครับ เพิ่งเห็นว่ายังไม่แต่ง deck ต้องขอไป เราต้องแบบเออให้มันจัดเรียงเกรดก่อนเนาะอ่ะก็เป็นคาเดียครับก็ติดไว้สามใบเอาไว้ personalize นั่นเองครับผมไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้ชุบ อ่ะต่อมาครับเป็นอ่าวันเวลไทลิสหรือว่าอ่าชื่อเดิมครับมังกรปืนใหญ่สีครามอิน เลพันดากอนครับมันก็เขาเรียกว่ายุงเนาะง่ายๆครับมีสอง skill เนาะ skill บนก็เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีใส่ vanguard เกรดสองสูงกว่าอันนี้ไม่ก็เทคอันนี้นะผมพูดว่ามันเป็น text ไวเลสเฟกเวิร์กลืมไปอันนี้ช่างมันครับเราจะเทคล่างครับก็ถ้าใน turn นี้มีการตีสี่ครั้งหรือมากกว่าครับใน turn นี้นำอยู่นี้เข้า soul ครับเพื่อจบ turn เรานำอยู่นี้เข้า soul แล้วก็จะนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบง่ายๆผมสำหรับตัวนี้ชุบต่อมาครับเป็นมังกร ครุกไรชบรับผู้เวนไหวนะครับผมอันนี้ก็มี skill เดียวเนาะก็ drop zone ครับเมื่อเห็นการเล่นออเดอร์นั่นเองครับผมก็ call อ่า call มันมาปุ๊บแล้วก็เลือกได้เทคว่าจะบวกพาวหนึ่งหมื่นหรือบวกคีครับผมเพราะว่าอ่ามันต้องยังไงอ่ะคือถ้าอยากแต่ถ้าคุณภาษาเวทคุณได้ความสามารถทั้งสองอย่างเลยแต่แน่นอนครับไม่ใช่ซอกาครับเราก็เลยแบบเป็นตัวขุดหลุมชุบง่ายๆครับผมบอกมาแบบเป็นตัวกินเฉยๆครับสำหรับตัวนี้ถือว่าสองใบก็บอกว่าผมต่อมาครับติดอีกาครับเหมือนการ์ดเกรดสามสูงกว่าครับลงช่อง rear guard ครับ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้เลยผมง่ายๆครับผมสำหรับตัวนี้ อืมต่อมาครับเป็นเกรดสองเนาะเกรดสองครับคราวนี้จะมาเป็น พันพารันราฟิลอสครับอันนี้ก็จะติดไว้สี่ใบก็ได้นะเอามาแห่ครับ skill ก็มาลงสนามลงช่อง rear guard เนาะ counter blast หนึ่งใบครับ call เพนโทเค็นไม่เกินสองใบนั่นเอง call ลงช่อง rear guard เลยง่ายๆครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ปลูกเพนได้ทั้งสองใบก็คือคุณลงมาปุ๊บคุณได้บอร์ดสามใบแล้ว ต่อมาครับใบฟรีอีกหนึ่งใบหนึ่งใบครับเป็นเมเปิลนั่นเองผมก็เห็น vanguard เกรดสามสูงกว่าลงมาครับแล้วก็ในช่วง main phase ด้วยเนาะอืมแล้วก็ถ้าไม่มีตัวมันอยู่บนสนามก็ call มันมาได้นั่นเองผมเป็นตัวที่ไม่แย่นะสำหรับเมเปิลตัวนี้ ก็สังเกตเพื่อนว่าจะเป็นตัว unit เนาะส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เน้นชุบได้ในผมชุบหรือว่าไม่ก็แบบเน้นคอยเยอะได้ในผมเพราะว่าให้คาเดกินอ่ะต่อมาครับเป็น พี จี แบบ อ่าเขาเรียกอะไรไม่ทิ้งมือเนาะก็คือแบบมือสองใบหรือต่ำกว่าก็คือไม่ต้องทิ้งมือแล้วอ่าแล้วก็ พี จี กระจกครับ Elementary Strength ที่อยู่ครับเอามาแบบยังไงอ่ะเราเรียกความเรียกเกสารนกเขาใส่ได้ครับอ่ะพูดในกระจกครับสำหรับอันนี้ อ่ะต่อมาครับเป็นเกหนึ่ง skill เมื่อลงเอาการ์ดไปส่งของเราทั้งหมดกับลง drop zone เนาะแล้วก็หยีพาตีบวกพันตาจำนวนการ์ดที่แบบลง drop zone ทุกๆหนึ่งใบเนาะก็เอามาวนออเดอร์วนใหม่ได้เนาะเพราะว่า deck คาเดียมันจะบายออเดอร์ทุก turn ทุก turn จะพอลงตัวนี้ปุ๊บพาวก็ได้แรงแล้วยังวนออเดอร์ไว้ใน turn หน้าได้อีกแล้วก็ถมหลุมได้เยอะเนาะเพราะว่าเอาบายอ่ะที่มันอยู่คนอยู่ในหลุมอ่ะเออก็ไปลงหลุมแทนอ่ะก็ไม่แย่ครับสำหรับนี้ ต่อมาครับติดไว้หนึ่งใบครับสำหรับน้องเสกเพโตเคนอีกหนึ่งใบครับก็มี skill บอกว่าถ้าเมื่อลงแล้วคู่แข่งเป็นการ์ดเกรดสามสูงกว่าครับ call เพนได้หนึ่งใบง่ายๆสำหรับตัวนี้ อ่ะต่อมาครับผมเป็นน้องกั้นแปลกๆครับสำหรับตัวน้องสาวน้อยความประทับใจอุชูล่าครับก็มีสอง skill เนาะ skill บนในกรณีที่คุณทำการเคลื่อนย้ายนะปกติคุณต้องเคลื่อนย้ายแบบแนวแนวตั้งเนาะคุณสามารถเคลื่อนย้ายในแนวนอนได้ด้วยขอแค่มันอยู่บนบอร์ดนะง่ายๆนะส่วนตัวนี้แล้วก็มีเทคบอกว่า แถวหน้าของตัวนี้ครับจะไม่ถูกเลือดโดยสามารถการคู่แข่งครับมันเอามากัน deck จาจิโร่ได้ผมหรือว่า deck ที่มันอะไรแปลกๆที่มันยุ่งกับ van หรือว่ายุ่งกับ rear เราเราสามารถกันตัวหน้าได้ผมค่อนข้างจะเก่งครับติดไว้หนึ่งใบครับเอามาแบบเผื่อฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ ต่อมาครับมากินหนึ่งอีกหนึ่งใบครับเป็น Perfect Mon Petal Drag Anta ครับมีสอง skill เนาะ skill บนก็เมื่อลงสนามครับจากมือ counter blast หนึ่งครับแล้วก็เลือกการ์ดที่เอ่ออย่างนะมันมีเงื่อนไขอยู่ครับถ้าเป็นกับคุณเป็นเกรดสามนะบอกก่อนคือสูงกว่า counter blast หนึ่งใบครับแล้วก็เลือกการ์ด ของคุณที่เป็นการ์ดเกรดสามต่ำกว่าครับ call ช่อง rear guard นั่นเองแล้วก็ใน turn คุณถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งต่ำกว่าในแถวหลังคุณสองใบมากกว่าครับบวกห้าพันก็เป็น boost สิบสามนี่ผมไม่แย่เนาะต่อไปนี้อืมต่อมาครับเป็นฝั่งของเอ่อออเดอร์แล้วกันนะผมก่อน trigger เนาะ ออเดอร์ของเราก็ติดออเดอร์ blast สี่จุดสองเลยผมแล้วก็ call แต่ลงหนึ่ง counter blast ตามจำนวนการ์ดที่บายเนาะ แล้วก็ออเดอร์กินหนึ่งครับเป็นออเดอร์ไอเขาเรียกเป็นออเดอร์มั่วหลุมอ่ะ อืมที่ว่าเห็นเขาพูดถึงประเด็นนะของผมเห็น คิว แอนด์ เอ ก็คือเทคมันมีแปลผิดนะอ่ะพูดนี้ครับเทคมันแปลผิดก็คือตอนเปิดสามอ่ะ soul blast หนึ่งครับแล้วก็ดูการ์ดสามใบอ่ะคุณบังคับว่าต้องโม่หนึ่งใบในนั้นนะอันนี้แต่แปลไทยใช้คำว่าไม่เกินนะผมก็ อืมควรพยายามโม่ไว้ ชัวร์ตลอดครับเพราะว่าเทคตามหลักมันควรโม่หนึ่งใบแน่นอนครับอันนี้เทคแปลไทยน่าจะแปลผิดเนาะแล้วก็จากนั้น call การ์ดเกรดที่เท่ากับเอ่อหรือต่ำกว่า vanguard ของคุณต้อง call ช่องในการเองก็คือไม่ได้พาไว้ยิ่งแต่คุณสามารถรีดกองได้เนาะไม่ว่าจะรีด normal order ลงลงหลุมหรือว่าตัวเล็กของเรานั่นเองไม่แย่ครับสำหรับใบนี้ ต่อมาครับเป็นออเดอร์เป็นความหอมหวานน่าจะเป็นการเป็นฝันร้ายครับในนี้เป็นออเดอร์ที่ผมชอบมากครับ skill ค่า cost ก็คือ counter blast หนึ่งครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้นดูการ์ดสุดครับแล้วก็คุณสามารถนำการ์ดนั้นไปไปหกกองเหมือนเดิมหรือไป ลง drop นั่นเองผมก็คือถ้าตัวเล่นหรือออเดอร์คุณก็ลงล่างเลยก็ลง drop เลยก็ได้เคลียร์หัวกองเนาะถ้าเป็น trigger ก็แปะไว้เหมือนเดิมในนี้ ต่อมาครับเป็นออเดอร์เกรดสามครับอันนี้เอามากดตีนคู่แข่งครับ เป็นเสียงกรีดร้องแห่งความสลายไปในเสียงฝันครับอันนี้ก็มีค่า cost ก็คือ คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบแล้วก็ retire นั้นครับแล้วก็จากนั้นเรา call rear guard ที่เกรดเท่ากับที่คู่แข่ง retire เนาะ call ช่อง rear guard นั่นเองเป็นค่า cost ฟรีเนาะทิ้งคือแบบไล่ปุ๊บคู่แข่ง retire หนึ่งแล้วก็เราได้ปอนหนึ่งไม่แย่ผมสำหรับใบนี้แล้วก็ไม่เสีย cost ด้วยผมชอบต่อมาครับเป็นออเดอร์เก่งๆหนึ่งใบครับเป็นเราวิญญาณให้เราเอ่ยจงมารวมตัวกันที่ค่าอันนี้ก็แบบเป็นออเดอร์จริงๆนะก็ skill ค่า cost ในการเล่นออเดอร์ก็คือทิ้งมือหนึ่งใบที่เป็นออเดอร์เนาะแล้วก็จากนั้นอ่า vanguard คุณได้รับ drive อีกหนึ่งนั่นเองค่อนข้างจะเก่งเนาะ ต่อมาครับเป็นออเดอร์ที่พอไว้ใส่เมกโนนะแต่ตีนี้สามารถใส่ได้เพราะว่า deck นี้สามารถตีได้สี่รอบเนาะ skill บอกว่าจิ้มหนึ่งตัวก่อนเนาะแล้วก็จุนในนั้นได้สามารถเมื่อเห็น rear guard ใบอื่นของคุณโจมตีทีนี้บอกว่าผ่านไม่ต้องเห็น rear guard นี่มัน unit ใบอื่นของคุณโจมตีใช่ก็คือรวมถึง vanguard ด้วยไม่แย่ผมก็คือ ถ้าเราจิ้มตัวหลังใช่ไหมแปลว่าเห็นหนึ่งสองสามสี่แปลว่าเห็นตีตัวอื่นตีไปสี่รอบเราสามารถเล่นไว้ข้างหลังมังกรคุอะให้มันปั๊มคีก็ได้ไม่แย่ผมสำหรับใบนี้นะ อ่ะต่อมาครับออเดอร์เกรดสายหนึ่งใบครับเป็นออเดอร์จาก ที ดี ของเรนอนเนาะเป็นออเดอร์ skill บอกว่า soul blast หนึ่งใบครับจากนั้น rear guard เกณฑ์หนึ่งต่ำกว่าของเราทั้งหมดบนสนามเราบวกห้าพันจนเพิ่มเองโคตรแรงครับอย่างนี้เล่นดีๆโคตรแรงเลยครับใบนี้ เพราะว่า deck คาเดียก็เป็นเน้นปลูกเพนเนาะแล้วก็เน้น rear เต็มตัวแบบไม่พาไม่สูงอยู่แล้วอืม ต่อมาครับเป็นดาบอ่า perfect sector เนาะไอ้นี้ก็สุ่มหลังกองได้ครับก็ถ้าเห็นว่าเพื่อนมันเป็นปั๊มทองเนาะอืมก็แนะนำว่าถ้ามีเป็นไปได้คือซื้อไว้สักหนึ่งกล่องครับแล้วก็หนึ่งกล่องนี้มันจะได้ full ไอได้ full art เฉยๆมั้งก็คือฟอยล์อ่ะหนึ่งใบกับไม่ฟอยล์หนึ่งใบนั่นเองหรือว่าเพื่อนๆจะไปหาแยกก็ได้ผมแต่ผมแบบเออรู้สึกซื้อมาแล้วก็เออซื้อทั้ง deck ไปเลยเห็นเขาขายตามร้านหนังสือด้วยครับก็เลยมันสะดวกดีเนาะอยู่ตามตามต่างจังหวัดอ่ะบางทีมันไม่มีร้านการ์ดเลยก็ไปแวะร้านหนังสือแล้วก็ไม่ไปซื้อครับอ่ะก็ skill ก็จะนับว่าการ์ดนี้เป็นชื่อการ์ดอีกหนึ่งใบเนาะที่มันชื่อว่าอะไรภูมิปัญญาแห่งสัตว์ป่าเนาะอืมแล้วก็เพราะว่าชื่อดั้งเดิมมันคือ perfect sector เว้ยอ่ะการ์ดนี้ แล้วก็เทคคอในการเล่นเนาะ counter blast หนึ่งใบครับจากนั้นโม่การ์ดสามใบบนสุดเนาะก็คือเอาการ์ดสามใบบนสุดลง drop แล้วก็จากนั้นเลือกการ์ดหนึ่งใบจากหลุมรอที่เกรดไม่เกิน vanguard เนาะ call ช่อง rear guard จากนั้นถ้า vanguard เป็นเมกโนคุณสามารถ call ได้สองใบแทนแน่นอนครับเราไม่ใช่เมกโนเราเอามาให้ติดชื่อสองใบครับไม่ได้คิดกดเทคอยู่แล้วครับพูดงี้ก่อน ต่อมาครับเป็นออเดอร์สุดเก่งๆของเราอีกหนึ่งใบครับเป็นน้ำทิพย์แห่งประสาทสัมผัสครับก็มี skill call ก็คืออ่าเลือก rear guard คุณหนึ่งใบก่อนเนาะ rear guard ตอนนั้นได้รับ penalty บวกห้าพันแต่จำนวนการ์ดทุกๆห้าใบใน drop zone นั่นเองก็แปลว่ามี drop สิบใบก็บวกหมื่นนั่นเองผมแล้วก็ถ้า drop ตัวนั้นมีสิบห้าใบมากกว่าครับกินนั้นได้รับคิดเข้าบวกหนึ่งเพิ่มเติมด้วยเองผมก็ค่อนข้างจะเก่งเนาะเพราะว่า deck คาเดียมันสามารถลุกได้เองผมเก่งเลยครับเป็นท่าปิดหนึ่งท่าครับอ่ะต่อมาครับเป็นบิดออเดอร์นะคราวนี้เป็นบิดออเดอร์เป็นอ่ามันจำชื่อไม่ได้นะผมแต่ก็เออขี้ไก่การที่แล้ว skill ค่าคอในการเล่นก็คือ soul blast หนึ่งครับแล้วก็เพื่อเล่นการนี้เนาะบิดออเดอร์นี่คือเล่นนอก turn นะก็คือเล่น turn คู่แข่ง soul blast หนึ่งใบครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับจากนั้นเลือก unit ของคุณหนึ่งใบจะจบ turn หญิงได้ penalty บวกห้าพันแต่จำนวนการ์ดออเดอร์ที่แตกต่างกันใน bind zone และ drop zone ของคุณเนาะอืมก็ไม่แย่ผมสำหรับตัวนี้คือลงมาปุ๊บคุณได้โจทย์หนึ่งแล้ว คุณดังได้พาว ได้ shield ก็คือได้พาวก็คือพาวก็คือเหมือน shield นั่นแหละสำหรับตัวนี้นะเพราะมันจิ้ม van ตรงๆเลย นั่นเองก็ไม่แย่ผมสำหรับตัวนี้ก็ติดไว้หนึ่งใบอย่างน้อยก็คือคาร์ดิอามัน bind order เลยก็ได้เว้ยก็มีออเดอร์ติดไว้แบบนี้สักใบก็ไม่แย่ครับเพราะว่ามันเป็นออเดอร์แบบปิดเนาะมันเอาไว้แบบตั้งกันได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาฝั่งทาง trigger บ้าง trigger เรายังไม่พูดถึงเนาะ trigger แน่นอนครับก็เป็นคีคราวนี้จะเป็นคีเจ็ดเนาะเพราะว่าเราต้องการอ่ะเดี๋ยว over เยอะก่อนเนาะแล้วก็ติดดอหนึ่งใบดอเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างจะมีจั่วระดับหนึ่งแล้วก็เลยว่าไม่ต้องใส่ดอเยอะขนาดครับแล้วก็เป็น front สามครับอย่างน้อยได้ shield สองหมื่นครับแล้วก็แถวหน้าปัดหมื่นไม่แย่ผมสำหรับนี้แล้วก็ over หนึ่งใบครับ over เขียนแน่นอนครับได้เช็คได้ได้ทุก text ของ trigger ครับที่ผมพูดถึงไปได้คีได้ดอได้ front แล้วก็ได้ heal ด้วยแล้วก็ heal ยังไม่ปากกันนะ heal ปกติครับสองใบ heal กันเรียบหนึ่งใบแล้วก็ heal กันกี้หนึ่งใบอันนี้เป็นมาตรฐานเนาะสำหรับผมเพราะว่าแบบเจอการ์ดเกมไหนแบบเจอเกมไหนก็ค่อยเปลี่ยนค่อยทิ้งอะไรอย่างนี้ก็คือแบบเออฮิวกันคีไม่ได้ใช้ว่าก็ทิ้งไปเลยครับลายๆหรือว่าอะไรก็ตามครับอ่ะก็แต่ถ้ามีก็ดีกว่าครับอย่างน้อยมันก็กัดสองห้าเนาะถ้ามันตรงเงื่อนไขอ่ะอ่ะอันนี้พูดถึงนอก main deck เนาะ นอก main deck ก็คืออันนี้โมโมคิไม่เกี่ยวครับอ่าไม่ได้ใช้ติดมาเพราะผมเล่นอ่าโรโลวาก่อนอันนี้อืมสักพักแล้วแล้วก็ติดที่เหลือเป็นเพนมาเลยอ่ะเพนห้าใบครับผมเพนไม่เกินไม่น่าจะเกินห้าครับไม่น่ามีเหตุผลต้อง call เพนทับโทเก้นก็คือเพนไม่มีเหตุผลต้อง call เพนทับเพนเนาะก็ใส่ประมาณนี้ก็กำลังดีครับผมอืม นั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาฝั่งสาธิตการเล่นครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสับ deck แล้วเนาะอืมก็มือขอเซตการ์ดประมาณนี้นะผมก็คือมีออเดอร์สักหนึ่งใบครับแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะจัดยังไงผมก็มีตัวที่เห็นเล่นออเดอร์ call มาได้มียุงเอามาเติม soul เนาะ แล้วก็มีเกรดสองมาช่วยปลูกเพนโทเค็นแล้วก็แห่ได้นั่นเองผมต้นเกมอ่ะก็ออเดอร์อะไรก็ได้เนาะแต่ผมออเดอร์นี้ค่อนข้างจะเก่งครับอ่ะสแนปเป็นกันครับเป็นผู้กัดกินความฝันครับอ่ะขอเริ่มบทบาทพีวันเนาะก็เริ่มก่อนได้เปรียบนั่นเองอ่ะเข้า turn ครับจุดหนึ่งใบ จั่วเป็นออเดอร์เกรดหนึ่งเนาะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะผมทิ้งเกรดสามก่อนเลยชุบ อ่ะจากนั้น ride ครับเป็นโซ่ตัวแห่งความคิดเคครับ skill ครับ soul blast หนึ่งใบครับจั่วการ์ดสองใบหนึ่งแล้วก็สองเนาะอ่ะเป็นคีย์พีจีนั่นเองอ่ะก็ขออนุญาตทิ้งกินหนึ่งนี้เลยนั่นเองอ่ะแล้วก็ดูสักหนึ่งหมื่นเนาะพอผ่านเสร็จอ่ะเป็นเกรดสามเข้าเลยครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจะเป็น พี จีแล้วโอ้เยอะมากครับอ่าตอนนี้เราจะทิ้งเป็นคีย์แล้วกันครับผมเราไม่เน้นตั้งรับแล้วกัน <laughs> อะไรครับเป็นมังกรกระดูกน้ำตาทมิน skill ครับหยิบออเดอร์ขึ้นมือครับหนึ่งใบกับขึ้นมือใหม่ๆได้เป็น normal เนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเซตการ์ดมาตั้งให้ดีก่อนอ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไม่เห็นเลยลูกโอเคประมาณนี้เนาะ ชุบเดี๋ยวผมมันแสงมันสะท้อนเหลือเกินอ่ะผมขยับมา โอเคแล้วก็ขยับไปตรงนี้โอเคได้ครับผมแล้วก็ทีนี้เราจะเล่นแห่ก่อนนะคาร์บัสหนึ่งครับ call เพนสองใบนั่นเองผมก็ call เพนไปเลยสองใบหนึ่งสองใบฝั่งนี้เนาะโอ้เจนลูก <laughs> โอ้ยขาตั้งกล้องนี่คือไปสั่นแล้วลูกอ่ะก็ข้างนี้เก้าพันเนาะหมื่นหนึ่งอ่ะผมตีก่อนก็ได้เผื่อได้ front เนาะอ่ะไว้เปิดก่อนเลยครับหนึ่งได้ครับหนึ่งหมื่นนะแล้วก็ได้เช็คครับเป็น พี จี กระจกเนาะไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็เก้าพันหนึ่งหมื่นครับมีข้างก็ตัดข้างก่อนก็ได้นะแล้วก็อ่ะคู่แข่งอ่ะสมมุติไม่กักเดมเนาะก็อ่านไป front ครับแถวหน้าหมื่นนะคู่แข่งอาจจะตีไม่เข้าแล้วเพราะว่ามันปัดแถวหน้าหมื่นเนาะเป็น front ด้วยอ่ะเข้าเลยครับจบกันหนึ่งใบชุบอ่ะจั่วเป็นฮิวเนาะโอ้อะไรเนี่ยอืมทิ้งอะไรเดียทิ้งโห พี จี เยอะเยอะชิบหายครับพวกนี้ <laughs> ทิ้งฮิวเลยครับผมชุบอ่ะแล้วก็ ride เป็นคาเดียครับแล้วก็ skill คาเดียหลีกก่อนก็ได้ครับกินสามใบยำยำยำจากนั้นเอ่อยีนี้ได้รับใจบวกหนึ่งแล้วก็โทเค็นบวกห้าพันเนาะง่ายๆเลยผมสับตัวนี้แล้วก็เล่นออเดอร์ผมออเดอร์ครับ skill ค่า cost คือ counter blast หนึ่งครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจั่วครับอ่ะจั่วเป็นออเดอร์เนาะไม่แย่ไม่แย่แล้วก็ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดครับชุบเป็นคีเนาะอ่ะพอเป็นคีผมเปลี่ยนหัวกองเลยแล้วกันเพราะว่าได้คีคมกว่าครับ <laughs> แล้วก็ skill ของมันก็กระดูกเมื่อเห็นนะก็โดดลงมาครับแล้วก็เลือกเป็นพาบวกหมื่นเลยก็ได้เนาะ ที่เหลือยังไงดีมีน้องยุง ปรับปรับอ่าคิดอยู่นะครับคอปรับปรับอืมยุงยุงฝั่งนี้อะไรก็ได้หมดอ่ะคอไว้ตรงนี้แล้วกันครับผมยังไงไม่ได้เอามาตีแห่ครับมันเป็นค่าคอร์สฟรีอ่ะ skill ครับขอคาเดีย bind token หนึ่งใบอ่ะ bind token วะ bind ออเดอร์หนึ่งใบครับแล้วก็ call token สองใบนั่นเองชุบ ชุบอ่ะวันนี้เนาะ แล้วก็ call เป็น ยูฝั่งนี้แล้วกันผมเป็นตีสิบสามเนาะที่จริงอ่ะไอ้นี่ตีสิบห้าเนาะมาฝั่งนี้ไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันตีแรงกว่านั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้เนาะบอร์ดก็ง่ายๆผมสลับบอร์ดตอนนี้ออเดอร์เราก็มีแค่ใบเดียวเนาะที่มันอยู่ในบายเราไม่ได้ทิ้งเลยครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็พาไม่ต้องอะไรกันถ้าเราพาไม่ได้เยอะเนาะก็แนะนำว่าไม่ต้อง boost ก่อนครับโทเค็นครับตีครับหนึ่งหมื่นครับยังตีเข้าอยู่เพราะคู่แข่งยังเป็นเกรดสองเนาะ Vanguard ตีครับ skill ของ Vanguard ครับ soul blast หนึ่งใบครับชุบแล้วก็ลุกเพนโทเค็นหนึ่งใบครับแล้วก็บวกห้าพันตามการ์ดออเดอร์แตกต่างกันทุกๆสองใบเนาะชื่อต่างกันแต่ผมมีแค่ใบเดียวก็ไม่ได้บอกพานั่นเองก็ไปตีสามสามได้เนี่ยผมง่ายๆผมอ่ะที่ไปได้ครับเช็คครับเป็นคีอ่าเราก็รู้หัวกองนะสมมติคู่แข่ง ไม่กาเนาะยังไงคู่แข่งก็ไม่อยากวัดได้อยู่แล้วมันมันหัวกองมันเป็น trigger อยู่แล้ว คี van พาวให้สักข้างนะกันอันนี้สิบห้ายี่สิบอ่ะข้างนี้ครับให้ให้ข้างซ้ายแล้วก็เช็คครับเป็นกินหนึ่งครับแล้วก็เช็คครับเป็น front แถวหน้าบวกหมื่นโอ้แรงครับแล้วก็ดูหนักด้วย อ่ะเอาข้างนี้ไปก่อนครับข้างนี้แรงกว่าแล้วไปตีอยู่ที่หมื่นหมื่นสองหมื่นได้หนึ่ง trig ที่เป็น front เนาะเป็นสามหมื่นเอง แล้วก็ข้างนี้ก็ตีครับ ตีสิบห้าได้สอง trig เนาะเป็นสามหมื่นห้าเองใส่ van ครับแล้วก็มาจบ turn skill ของยุงครับเข้า soul ครับจั่วกันหนึ่งใบชุบเป็นจั่วออเดอร์แล้วโอ้บิดออเดอร์ด้วยเก่งๆครับก็แต่ไม่ควรรีบกดใช้ก่อนเนาะเพราะว่าออเดอร์เรายังในหลุมเรายังน้อยอยู่ครับเดี๋ยวไว้ว่าเพื่อๆอยากจั่วอีกหรืออีกเรื่องหนึ่งนั่นเองอ่ะก็ ตูนสักสองลำเบไปก่อนนะเป็นอีกาครับน้องกึมโอ้โหเมเปิลโอ้โห ไม่ไม่ได้เล่นคู่แล้ว มันตกเต็มอันนี้คือกูตายตายตายแล้วก็การได้การครับอ่ามีสองหมื่นกับหมื่นห้าไปอ่ะการเท่านี้ไปพอผม โอ้โหอะไรขนาดนี้เนี่ย ตกไปหมดเลยลูกเข้าเลยจั่วครับจั่วเป็นคีย์เนาะ ก็เพื่ออะไรครับจั่วหนึ่งเลยชุบจั่วเป็น พี จี แล้วโอ้โห พี จี แบบเป็นล้านครับตอนนี้ อืมคิดอยู่นะครับกินสามเลยยำยำอืมกินสามเลยก็ได้ยำยำยำ อ่ะ van บวกได้ครับแล้วก็นั่นแหละครับโทเค็นเหมือนเดิม อืมคิดอยู่นะครับว่าจะเล่นยังไงดี ผมเลือกเล่นออเดอร์ไปนี้ก็แล้วกันครับผม skill ออเดอร์ไปนี้ครับ soul blast หนึ่งใบครับผมเลือก soul blast ต้องยุงแล้วกันเผื่อเราชุบยุงได้เนาะชุบมาแล้วก็เปิดสามครับ มีคาเดียกับออเดอร์ผมเลือกออเดอร์ทิ้งลงหลุมแล้วกันเราเน้นรีดกองเนาะชุบแล้วก็สับ deck ครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ลงหลุมนะครับแล้วก็ชุบหนึ่งใบแน่นอนครับเราก็ชุบยุงมาวนใหม่ครับ skill ของมังกรกระดูกครับ call มาใหม่ครับแล้วก็ของนี้เลยตุ่มแล้วก็บวกหมื่นไปครับแล้วกันครับผมเพราะว่าเออเราโทเค็นเราก็ต้องการเนาะพากันนู้น skill ของคาเดียคาเดียก็บายสองใบเนาะแต่ว่าเขาข้างหลังนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผม call ข้างหลังนี้แล้วกันบวกหมื่นไป skill คาเดียครับบายออเดอร์หนึ่งใบเนาะ ชุบแล้วก็ call เพนสองใบหนึ่งสองครับมันจะได้ปัดเศษพอดีเนาะอ่ะที่ผมเล่นแบบนี้ แล้วก็ call เป็นน้องคนนี้แล้วกันแบบเอามาเติมปูบอร์ดเฉยๆครับไม่มีอะไรเลย อืมนั่นเองเอ่อขออนุญาตดูก่อนนะโอ้โหมีแต่ พี จี พูดดี อ่ะเล่นเท่านี้เลยครับผมตอนนี้เราเพลินเนาะก็ค่อนข้างจะแรงอยู่ครับก็ boost เลยก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผม boost เลยเป็นตีอยู่ที่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปดใส่ van ครับแล้วก็ vanguard ตีครับ skill vanguard ครับ soul blast หนึ่งใบแล้วก็ลุกชุบบวกห้าพันแต่จำนวนออเดอร์ชื่อต่างกันเนาะตอนนี้มีแค่สองเนาะคาร์โตยังไม่มาเลยก็พาวค่อนข้างน้อยนะก็ได้แค่บวกห้าพันเองจะเป็นตีอยู่ที่อันนี้จะเป็นตีอยู่ที่สิบห้า ยี่สิบห้านี่ผมอันนี้จากตอนแรกตีไปเนาะอันนี้เป็นตีอยู่ที่สาม ยี่สิบสามครับสามได้ได้ครับผมอ่ะก็ที่ได้ครับเช็คครับเป็นเกสาครับเช็คครับเป็นคี อ่าสมมุติคู่แข่งการเนาะก็เอาข้างนี้ไปก็ได้ครับผมข้างข้างนี้เบากว่าแล้วก็เช็คครับเป็นคีอีกรอบ โอ้ถ้าคู่แข่งยืนสีแดงนี่คือเหนื่อยครับเอาพวกนี้เลยอ่ะเป็นคนละข้างครับสมมุติคู่แข่งอาจจะยืนสีแดงเลย <laughs> มันจะยืนเร็วอะไรกันนะวะของเราอ่ะอันนี้จะเป็นตีที่สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้าครับสองคีย์แล้วก็ข้างนี้จะตีที่สิบสาม ยี่สิบสาม สามสาม สี่สามครับสองคีย์เหมือนกันนี่แล้วก็อย่าลืมเมื่อจบ turn ครับ skill เข้า soul ครับจั่วกันหนึ่งใบแล้วก็นี่นะที่เรามีออเดอร์อยู่เราก็เล่นจั่วได้โอ้โหจั่วฮิวอีก ตัดโอกาสตัวเองอีกครับอ่าจะโดนสักหนึ่งเม็ดไปชุบมาเป็นออเดอร์ครับไม่ตก trig ทีเนี้ยชิบหายครับอ่ะผมก็ พี จี ไปก็ได้ผม พี จี ทิ้ง โอเดอร์ดีไหมวะ ออเดอร์เกรดสามเหรอออเดอร์เกรดสามนี่คือ turn หน้าคือกะไม่เล่นแล้วนะถ้าถ้าทิ้งอ่ะผมผมกะทิ้งเกรดสามเลยคือไม่กะเล่นแล้ว turn หน้า มันมันกิน blast ด้วยครับผมใบนี้แล้วก็จากนั้นใช้บิดออเดอร์ครับบิดออเดอร์ skill บอกว่า soul blast หนึ่งครับแล้วก็มีออเดอร์ชื่อต่างกันสี่เนาะรวมใน drop สองละก็จั่วการ์ดหนึ่งใบก่อนครับชุบมาจั่วเป็น front เนาะได้ของการแล้วแล้วก็ได้ปาร์ตี้ van บวกอีกสองหมื่นเนาะก็เป็นการ์ดสองหมื่นนั่นเองผมไม่แย่ครับสำหรับบิดออเดอร์มินิ แล้วก็มีการ์ดสองหมื่นมีหมื่นห้า แล้วก็อาจจะ พี จี สักใบหนึ่งอ่ะ พี จี แล้วก็ พี จี นี้ออกจากเกมครับชุบ อ่ะถ้า พี จี นี้อยู่หลุมก็คุณสามารถบายได้นะแต่มันออกจากเกมไหมก็เลยก็เทคไม่ได้นั่นเองเข้า turn ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบก็พอนะให้จั่วคมๆครับตอนนี้จั่วชุบอ่าจั่วคมจริงครับเป็นโอเดอร์กี่สอง อันนี้คู่แข่งผมเลยเหนื่อยแน่นอนครับแต่เราขาดตรงนู้นอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็เล่นเท่านี้ก็แล้วกันอ่ะ skill van ก่อนก็ได้ครับกินสามยำยำกินพยายามกินพวกนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะบ่นๆเพราะว่าก็คือเราต้องการถมหลุมให้มากที่สุดเนาะแล้วก็ vanguard ได้ drive บวกหนึ่งนั่นเองผมแล้วก็โทเค็นบวกห้าพันอ่ะผมนับหลุมก่อนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบแปดครับผมขาดอีกสองใบเนาะถึงจะได้บวกยี่สิบแต่ถ้าคุณไม่รีบโลภขนาดนั้นก็เล่นประมาณนี้ก็ได้ไม่ต้องรีบขนาดนั้นแต่ว่าคุณมีนอกกินเนี่ยคุณก็ลงหลุมก่อนเลยแล้วก็ปุ๊บใช่ปะลงแป๊บแล้วก็เอาสองใบลงหลุมเลยก็ไม่แย่ผมสับใบนี้อ่ะเดี๋ยวผมผมเล่นออเดอร์ไปเลยออเดอร์ครับจิ้มตัวนี้บวกหมื่นห้าครับบวกหนึ่งคีแล้วก็ skill ของกระดูก เห็น เห็นเป็นการเล่นออเดอร์ครับ call มันมาได้ตุ่มอ่าเรามียุงปะเราก็มียุงนะอืมไว้ข้างนี้ก็ได้ อ่ะที่ไอ้นี้ลงหลุมไปแล้วก็ skill ของออเดอร์ครับไปครับแล้วก็ call token สองใบปรับปรับ อืมนั่นเองแล้วก็ call ยุงไปมันมือเราหนึ่งใบอันนี้คือกลับอีกแล้วผมหมายว่าพาจะไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะไม่ได้เพอด้วยแหละอืมพวกนี้ครับอ่ะก็ boost ไปเลยครับผมยังไงพามันแรงมากครับตอนนี้ไปตีอยู่ที่สิบอ่าสิบยี่สิบสิบยี่สิบแล้วก็บวกอีกหมื่นห้าครับสามหมื่นห้าครับสองคีนั่นเองอ่ะแล้วก็ไว้กัดตีครับ soul blast หนึ่งใบครับแล้วก็ลุกตอนนี้ออเดอร์ชื่อต่างกันน่าจะมีเยอะมากครับอ่ะตอนนี้บายสามเนาะ หลุมมี อ่าสี่ห้าหกโอ้บวกหมื่นหมื่นห้าครับนี่ขนาดไม่มีคาบูโตะนะคาบูโตะน่าจะแรงกว่านี้ กลายเป็นบวกหมื่นห้าครับก็แรงกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะก็จะตอนแรกจะตีอยู่ที่เท่าไหร่นะหมื่นบวกอีกหมื่นห้ายี่ห้ายี่ห้าบวกหมื่นห้าเป็นสี่หมื่นนั่นเองผมสองคีอ่าแรงกว่ารอบแรกอีกอันนี้จะไปตีสามสามได้นี่ค่อนข้างจะเบาเนาะที่ไรครับเช็คครับคี อืมโยนคนละข้างเลยครับผมยังไงสองคีเท่ากันแล้วก็เช็คครับเป็นกินหนึ่งแล้วก็เช็คครับเป็นฮิวอ่ะสมมติฮิวได้เนาะผมฮิวหนึ่ง damage แล้วกันฮิวเป็นออเดอร์เกรดสาม เออฮิวฮิวออเดอร์แล้วกันนะผมไอไอพวกนี้ช่างมันแล้วก็พาก็เบ่งให้ข้างนี้แล้วกันครับผมเพราะว่าเผื่อคู่แข่งมีฮิวกัน wave ใช่ไหมฮิวกัน wave แทบจะหยุดเลยครับไปเดียวอ่ะแต่ใบนี้เราไม่หยุดเนาะอ่ะตีที่สี่หมื่นเนาะสองคีแล้วก็ข้างนี้จะตีอยู่ที่สิบสามได้สอง trig สามสามสี่สามสองคีครับผมอันนี้คือต้องการปกติครับฮิวกัน wave ไม่ได้นั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นของคาเดียคร่าวๆผมก็เป็น deck ที่มันเล่นง่ายอ่าเล่นง่ายมากครับเพราะว่าเพื่อนๆสังเกตว่าพอจับ turn ปุ๊บเข้า soul ชุบมาจองดูจั่วอะไรจั่วไปออเดอร์กินหนึ่งอ่าก็มีออเดอร์ไว้ได้ turn หน้าอีกแต่แน่นอนว่าออเดอร์ช่างมันเถอะครับก็ทิ้งทิ้งไปเถอะครับ พี จี ทิ้งกินหนึ่งไปเลยก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆจะเก็บออเดอร์ไว้ไว้เล่นก็ได้ครับ เพราะว่า deck นี้ไม่จำเป็นต้องเล่นออเดอร์ทุก turn ไปขอแค่มีออเดอร์อยู่ในหลุมก็มาบายแล้วก็เล่นตัวแค่นั้นเองผมก็เป็นอีก choice หนึ่งอันนั้นเองอะไรอย่างนี้สับตัวนี้นะอ่าแต่ข้อดีมังกรกระดูกผมก็ลืมไปว่าถ้าคุณไม่มีคาเดียมาเล่นตลอดน้องก็ คุณสามารถเล่นมังกรกระดูกได้ทุก turn นั่นเองผมก็ไม่ได้แย่สำหรับใดที่คุณมีออเดอร์ในผมก็เป็น deck ที่เล่นง่ายเล่นง่ายผมก็แนะนำให้เล่นครับถ้าสำหรับใครมีสีเขียวเนาะอืมก็วันนี้ผมสำหรับวิธีการเล่นและก็ list deck ของคาเดียนั่นเองก็เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิป deck อะไรต่อไปครับ ก็พยายามทยอยลงอยู่ครับช่วงว่างๆอยู่ตอนนี้ตอนนี้ยังว่างอยู่เลย <laughs> โอเคครับเจอกันครับ